นิยายรักเรื่อง ลบเหลี่ยมมังกรแต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบสาม โอลิเวีย คือน้องสาวของโอลิเวอร์ มังกรเคยหาความตื่นเต้นแต่ไม่เคยนึกจริงจังถึงขั้นนอนด้วย เพราะอีกฝ่ายเป็นน้องสาวของเพื่อน แม้โอลิเวียจะชอบพอเขา และแสดงออกอย่างชัดเจนแต่เพราะเขาไม่ชอบโมเมนต์ที่มันกระอักกระอ่วนใจอย่างที่โอลิเวียเป็นจึงละเอาไว้แค่ฐานะของน้องสาวของเพื่อน โอลิเวีย มังกรเอ่ยทัก ขณะรับสาย เสียงหวานจึงตอบกลับ ดราก้อน สวัสดีค่ะ คืนนี้คุณว่างหรือเปล่าคะ มังกรยิ้มมุมปาก เพราะเวลานี้เดาได้ไม่ยากว่าเธอคงอยู่ในอารมณ์ของคนสังสรรค์ ฟังได้จากเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะ จากรอบข้าง ซึ่งเต็มไปด้วยบรรดาสาวๆ คืนนี้ ผมว่างแต่ผมไม่สะดวกจะออกไปเท่านั้นเอง เขาบอกตามตรงก่อนจะหรี่ตาลงนิดๆ เมื่อคิดอะไรออกจึงยิ้มมุมปาก อยู่ที่ไหนหรือโอลิเวีย เสียงปลายสายหัวเราะอย่างอารมณ์ดีก่อนจะบอกสถานที่ซึ่งเป็นคลับหรู สำหรับคนมีเงิน แม้มังกรจะไม่ได้พักอย่างเต็มที่หลังจากเหตุการณ์การกราดยิง แต่เขาก็ยังคิดจะทำอะไรที่มากไปกว่าเดิม ขับรถไหวหรือเปล่า เขาถามหลังจากหยุดยืนอยู่ตรงหน้าห้องของพราวพิลาส นึกถึงแผนการที่เขาต้องการจะทำต่อไป ซึ่งอาจนำไปสู่อะไรๆที่คาดไม่ถึง คิดว่าไหวนะคะ ปลายสายทำเสียงอ้อแอ้ เขาจึงหัวเราะหึ่ๆในลำคอ พี่เสร็จธุระแล้ว จะไปรับเราก็แล้วกัน พูดเพียงเท่านั้นเขาก็กดวางสายไป ก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องนอนของเนตรฤทัย น้องสาวของเขานอนขดตัวอยู่บนเตียง พอได้ยินเสียงคนเข้ามาก็แกล้งหลับ ยายตัวแสบ พี่รู้นะว่าเรายังไม่หลับ เนตรฤทัยจึงลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง จะมาอบรมสั่งสอนอะไรหนูอีก เสียงประชดประชันทำให้พี่ชายที่ไม่เคยขัดใจน้องสาวถึงกับยิ้มออกมา พี่ก็แค่จะมาดูว่าเรายังสบายดีอยู่หรือเปล่า อีกฝ่ายจึงลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิ พ่นลมออกจากจมูก ท่าทางกระฟัดกระเฟียไปตามประสา มังกร จึงยิ้มพลางส่ายหน้า อยากจะดุกล่าวอยากจะตักเตือนแต่เพราะรู้ว่าน้องสาวของเขาก็ดื้อเหมือนเขานั่นแหละ จึงวางมือลงบนศีรษะของยายจอมดื้อแทน เนตรฤทัยโผล่เข้ากอดพี่ชาย พอรู้ตัวเองว่าเธอ งี่เง่า เมื่อรู้ตัวว่าผิดแล้วจึงเอ่ย อย่างสำนึก ขอโทษนะคะที่ทำตัวไม่ดี เธอพูดขณะซุกหน้าอยู่กับอกหนาๆของพี่ชาย เขาลูบผมนุ่มของน้องสาวหัวเราะหึ่ๆ รู้ตัวว่าผิดก็ดีแล้ว มังกรไม่คิดปลอบ ไปมากกว่านี้ แค่แสดงตัวในฐานะของพี่ชาย น้องสาวของเขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งเขาไม่เคยปิดกั้น แต่สิ่งที่เขาทำ ก็คือการป้องกันเรื่องหัวใจ เรื่องหัวใจต้องใช้หัวใจตัดสิน ซึ่งไม่มีใครตัดสินใจให้ได้ นอกจากตัวของเธอเอง เอาล่ะ พี่มีเรื่องงานให้เราช่วยนิดหน่อย มังกรพูดขึ้นมา ในที่สุดนั่นก็ทำให้น้องสาวคนเดียวของเขาเงยหน้าขึ้นแล้วมองพี่ชาย ราวกับจะชั่งใจ เมื่อเขายิ้มออกมาอย่างยินดี จึงค่อยๆบอกแผนที่คิดเอาไว้ เนตรฤทัยมองหน้าพี่ชาย ทำท่าคิดตามก่อนจะยิ้มน่ารักในแบบที่มังกร มองว่ามันเหมือนยิ้มของผู้สาวแสนน่ารักต่างหาก ตามนี้นะน้องรัก เนตรฤทัยพยักหน้ากระตุกกระตุก มันทำให้มังกรยิ้มออกมา ท่าทางเจ้าเล่ห์พอๆกันกับน้องสาวของเขานั่นแหละ ขณะที่พราวพิลาสตื่นแต่เช้า แต่ยังมีใครบางคนที่ค่อนข้างจะตื่นสาย นั่นก็คือเจ้าของบ้าน มังกรไม่ได้มาร่วมโต๊ะอาหารที่มีเพียงเนตรฤทัยและเจส ซึ่งพราวพิลาสได้แต่มองท่าทางของทั้งคู่ เขาเพียงแค่เอ่ยอรุณสวัสดิ์กับเธอ และเนตรฤทัยตามปกติ แต่ มีเพียงแค่เธอเท่านั้น ที่ตอบรับเจสซี่ ในขณะที่เนตรฤทัยหันมาคุยกับเธอแทนในเรื่องทั่วๆไป เธอตอบรับเพื่อนรุ่นน้องเป็นอย่างดี หันไปคุยเรื่องอาการบาดเจ็บของเจส และเขาก็แค่ตอบอย่างสุภาพเพียงเท่านั้น อาหารเช้าแบบอเมริกันเบรคฟาสต์ลงเสิร์ฟ พราวพิลาสมองที่ประจำของมังกรแต่เธอไม่กล้าเอ่ยถามอะไร เขาอาจอยากนอนพัก คงเหมือนกับเธอ เมื่อคืน ตั้งแต่ที่เขาออกจากห้องของเธอไปแล้ว เธอก็แทบจะไม่ได้นอนเลย จะว่าไปเขาก็ช่างสร้างความปั่นป่วนให้อารมณ์ของเธอตื่นเต้นพอสมควร จากที่เคยรู้สึกกลัว เขากลับทำให้เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าควรจะวางตัวเช่นไร แค่คิดถึงสภาพของตนเองที่จูบตอบเขาแบบลืมอาย แก้มของเธอก็เกิดร้อนผะผ่าวขึ้นมาทันที พราว เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมแก้มแดงๆ หรือว่าเจ็บแผลไข้ขึ้นหรือเปล่า เนตรฤทัยเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เธอจึงอึกอักยกมือเรียวลูบแก้มนุ่มๆ เออเออเออเปล่าจ้าเปล่า เธอยิ้มจนตาหยีให้เพื่อนก่อนที่เจสจะพูดออกมา วันนี้คุณหมอนัด ตัดไหมใช่ไหมครับคุณพราว เดี๋ยวผมจะก็ต้องไปตรวจเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวช่วงสายผมจะมารับนะครับ พราวพิลาสยิ้มเป็นการตอบรับขณะที่เจสลุกขึ้นจากที่นั่ง เขากินอาหารเช้าน้อยมาก มีแค่กาแฟเท่านั้นที่หมดแก้ว พราวพิลาสไม่กล้าถาม แค่สังเกตเอาว่าเนตรฤทัยเหล่มองจานของเจส เพียงแค่นิดเดียว เธอจึงเกิดคำถามในใจว่าคงเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสอง เพียงแต่ทั้งคู่ไม่ได้พูดมันออกมาเท่านั้นเอง และเธอไม่ใช่คนที่จะเล่าอะไรๆออกมา หรือจะกล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทั้งสองกันแน่ พราวพิลาสก้มลงมองเบคอนย่างกลิ่นหอม เธอใช้ส้อมจิ้มเตรียมจะเอาเข้าปากก็พอดีกับมีมือหนาของใครบางคนจับข้อมือของเธอไว้และดึงเบคอนนั้นป้อนใส่ปากของเขาเสียแทน พราวพิลาสเงยหน้ามองเจ้าของบ้านตัวโต เช้านี้เขาดูสดใส ราวกับได้พักผ่อนมาอย่างเต็มที่ เมื่อเขายิ้มกริ่มหลังจากได้เขมือบเบคอนของเธอแล้วก็เอ่ยอรุณสวัสดิ์ เนตรฤทัยหัวเราะเบาๆ ขณะที่พราวพิลาสแก้มแดงนิดๆ และเอ่ยอรุณสวัสดิ์ตอบเขา ขณะที่สาวใช้รีบจัดแจงวางจานอเมริกันเบรคฟาสต์จานโตให้เจ้าบ้าน สาวใช้อีกคนก็รีบกุลีกุจอเสิร์ฟกาแฟขี้ชะมดกลิ่นหอมให้เขาเช่นกัน เขาจิ้มเบคอนในจานของเขา ป้อนใส่ปากเธอ นั่นทำให้เธอนิ่วหน้าถลึงตาใส่เขาแทน เพราะไม่อยากให้เขาแสดงท่าทีแบบนี้ต่อหน้าน้องสาวของเขา แต่ดูเหมือนเนตรฤทัยจะส่งเสียงหัวเราะอย่างพออกพอใจ ยิ่งทำให้แก้มของพราวพิราชร้อนชา อ๋อ นี่เองที่มาของแก้มแดงๆของพราว สาวน้อยเอ่ยแซวอย่างเป็นกันเอง ทำเอาพราวพิราชยิ่งเขินมากขึ้น แม้จะอ้าปากรับเบคอนที่เพิ่งจีที่เพิ่งจะจีกระทะมาแบบหอมๆ ขณะที่เขาเลื่อนแก้วกาแฟให้เธออย่างรู้ใจ เมื่อเธอก้มลงดมกลิ่นหอมๆ ใช้ช้อนสีทองตักชิมกาแฟรสขมที่ทำให้เธอชื่นใจขึ้นมาได้ ถ้าจู่ๆจะไม่ได้ยินเสียงกังวานสดใสของสาวผมทองที่เข้ามาสมทบที่โต๊ะอาหาร อรุณสวัสดิ์จ้ะทุกคน พราวพิลาสมองสาวสวยฝรั่งทุกกระเบียดนิ้วแต่พูดไทยชัดเป๊ะเวอร์ ผมทอง ตาสีเทา อย่างกับหลุดมาจากลอนดอน ปากอิ่มสีชมพูระเรื่อนั่น ตาหวานๆ กรีดอายไลเนอร์มาแบบเป๊ะเวอร์ ที่สำคัญเจ้าหล่อนสวมชุดที่มังกรซื้อให้เธอ อรุณสวัสดิ์จ้ะ มังกรเอ่ยตอบเป็นคนแรก ขณะที่เนตรฤทัยทำเพียงยิ้มรับ และตาสีเทาที่มองมายังเธออย่างสนใจ เอ๊ะ ดราก้อน คุณมีแขกเหรอคะ เจ้าหล่อนทอดสายตามมายังเธอและมังกรก็ตอบรับ พราวพิลาสเป็นเพื่อนของยายเนตร เธอมาอยู่กับเราชั่วคราว แองเจิลจ๊ะ นี่โอลิเวีย เป็นน้องสาวของเพื่อนพี่จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ โอลิเวีย ยิ้มแก้มแทบปริ แต่ดวงตาสีเทากลับมองประเมินเธอ ก็เพราะ ก็เพราะหล่อนสังเกตนะสิ ก็ไหนเขาว่าหล่อนคือเพื่อนของเนตรฤทัย แต่ไงจึงนั่งที่ของน้องสาว และเธอซึ่งเป็นน้องสาวของหุ้นส่วนจึงระเห็จมานั่งข้างๆน้องสาวของเจ้าบ้านเสียแทน อยากทานอะไรคะพี่โอลิเวีย เนตรฤทัยถามอย่างพยายามเป็นเจ้าบ้านที่ดี ขอน้ำส้มคั้นสดกับสลัดผลไม้ก็พอจ้ะ เนตรฤทัยเหล่ตามองสาวใช้ที่ยืนคอยฟังคำสั่งอย่างรู้งาน แค่นั้นจะพอหรอ เมื่อคืนเธอก็ดื่มหนักนี่นา พาวพิราชที่พยายามไม่มองความงดงามของสาวสวยจึงสะดุ้งนิดๆ แอบคิดในใจว่า แล้วเขาไปเจอกันตอนไหนล่ะ และต้องเมาเบอร์ไหนถึงต้องมาค้างที่นี่ โอ๊ย ฉันไม่ได้เมาขนาดนั้นหรอกนะคะดราก้อน แต่ก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ไปรับ เพราะถ้าขับรถเองแล้วเจอด่าน คงเดือดร้อนให้คนโน้นคนนี้มาช่วยให้วุ่นวายแย่เลย พาวพิราชแอบเสพข่าวอย่างตกใจนิดๆ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจงใจให้เธอรู้หรือเปล่าว่ามังกรไปรับเธอมา แต่เธอก็ยังอุตส่าห์ทำได้แค่รับฟัง เรื่องเล็กน้อยจ้ะ อืม เขามีอาการสะดุ้งนิดๆ เหมือนจะนึกได้ วันนี้จะเข้าบริษัทเลยหรือเปล่า หรือจะให้พี่ไปส่งที่คอนโดของเราก่อน คงต้องรบกวนให้ไปส่งที่คอนโดก่อนนะคะ เพราะ เออ เจ้าตัวก้มลงมองชุดที่สวมอยู่ คงต้องเปลี่ยนชุดนะคะ ดวงตาสีเทาของสาวสวย มองเหลมาที่พราวพิราชก่อนจะถอนใจ เมื่อเห็นว่า พราวพิราชเองก็สวมชุดคล้ายๆกัน ชุดมันดูเด็กไปนิด ไม่เหมาะกับสไตล์ของโอลี่เท่าไหร่ ทุกคนในโต๊ะจึงยิ้มให้กับท่าทางของอีกฝ่ายที่ดูยังไงยังไงก็เหมือนกับเสแสร้งแกล้งทำ พราวพิราชยิ้มนิดๆ รู้สึกเหมือนถูกด่าโดยไม่ต้องมีคำหยาบคาย หน่อยยีตัวแสบ อุตส่าห์ชมว่าสวย มาหาว่าชุดแบบนี้มันเด็ก เธอนี่มันยาพิษชัดๆ พราวพิราชจำใจต้องนั่งรอให้ทุกคนรับประทานอาหารเช้าให้เสร็จด้วยความอดทน โอลิเวียคนนี้พูดจ้อยๆ ผูกขาดการพูดจาบนโต๊ะอาหารเช้า ขณะที่เธอได้แต่ยิ้มแบบบื้อใบ้ก่อนที่มื้อเช้ามื้อนั้นจะจบลง เธอก็ได้แต่มองเจ้าหล่อนเดินนวยนาดเกาะแขนเกาะแข้งของมังกร และพูดเจื้อยแจ้วเดินจากไป ภาวพิลาสอกนึกกังขาไม่ได้ นอกจากเขาจะรับเธอแล้ว เขายังจะไปส่งเธอที่คอนโดอีกด้วย ต้องสนิทกันขนาดไหนนะ ถึงจะทำแบบนี้ได้ ภาวพิลาสแอบถอนหายใจนิดๆ ขณะที่เนตรฤทัยเดินมากอดแขนของเธอ เธอจึงเผลอก้มลงมองเพื่อนรุ่นน้องที่ตัวเตี้ยกว่าเธอ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร อย่าไปถือสาโอลิเวียเลยนะ เธอก็เป็นแบบนี้แหละ พี่โอลิเวอร์เขาเป็นเพื่อนของพี่มังกร บางทีพี่มังกรเขาก็ทำหน้าที่แทนเพื่อนบ้างนะ เนตรฤทัยพูดให้เธอไม่คิดมาก หรือจะคิดมาก เพราะถ้าโอลิเวียคนนี้แค่สนิทในฐานะของน้องสาวเพื่อน มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่นี่สาวสวยผมทองมองเธอประเมินตั้งแต่ครั้งแรกอย่างเปิดเผย ทำให้เธออดคิดไม่ได้ว่าเจ้าหล่อนเองก็คงคิดกับมังกรมากกับมากกว่าแค่คำว่าเพื่อนของพี่ชายเป็นแน่ ภาวพิลาสอดนึกขัดใจไม่ได้ เอ๊ะ ว่าแต่แล้วเธอจะขัดใจทำไมล่ะ ในเมื่อเธอไม่ได้เป็นอะไรกับเขาซะหน่อย ทำอย่างกับหึงเขาอย่างนั้นแหละ หึงหรอ ไม่นะ เธอคงไม่หึงมังกรจริงๆใช่ไหม เธอไม่ควรคิดอะไรกับเขาไม่ใช่หรอ หรือเธอควรคิดก็ในเมื่อเขาบอกเองนี่นาว่าเขาอยากคบเธอในฐานะของคนรัก จบแล้วนะคะ ลบเหลี่ยมมังกร ตอนที่สิบสามเนาะ มาลงกันเถอะว่าตาจะลงตอนที่สิบสี่ได้ไหม เวลาเขียนน้อยเหลือเกิน ก็ยังว่านะ มันหมดไปกับการทำงานในแต่ละวันนะคะ มันไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนตอนก่อนนะแล้วเนาะ เพราะว่าก็ต้องตามทำตามคำสั่งของแพทย์นะคะ ฝากนิยายของตาด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก ฝากเรื่องรายได้เนาะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากเพื่อนใหม่ ฝากกดกระดิ่ง <laughs> กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ถ้าคิดว่ามันสั้นไปตาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าตามีเวลาเขียนแค่นี้เนาะ ตาเขียนวันต่อวันนะคะ เพื่อนใหม่ถ้าไม่รู้เนาะ เพราะว่าตาก็ทำงานด้วยตัวคนเดียวนะคะ ตาไม่ได้เขียนหนังสือเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตาเขียนวันต่อวันค่ะ ต้องขอโทษด้วยเนาะ เพราะว่าตาต้องทำงานประจำนะคะ แล้วก็เอาเวลาพักผ่อนมาเขียนหนังสือ ซึ่งตอนนี้หมอเขาก็สั่งห้ามแล้วก็คือเหมือนกับว่าไม่ให้ทำงานหักโหมมากเกินไปนะคะ ตาก็เลยต้องแบ่งเวลาไปนอนไปพักผ่อนให้เต็มที่เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ ถ้ามีเวลาตอบตาก็จะตอบให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าก็แล้วกันเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพของคุณด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ